แต่ว่ามีน้ำใจนักกีฬาเอาไป10เต็ม
เอาไป10เต็ม10ปึ๊บ ไม่มีล็อกเครื่อง เอาไปละ
มีโทเทมไฟ เหมือนเดิม
ตัวเดิมป่าวะ ตัวอะไรบอกกูเลยนะ
ได้ครับได้
ฮัลโหล
วันนี้
อีกแล้วเหรอวะ
โอ้โห ชิบหายแล้วมาถึงเอาหนึ่งชึบเลย
กูไม่อยากเจอร่างสุดยอดมันร่างบางใครมันนะกูอยากเจอร่างธรรมดามันนะ มันก็เฉยๆอะ ก็เหมือนตัวเดินทั่วไปอะ พอแปลงร่างแล้วหลบอะไรลำบากมากเลย วันแท็บ
ไม่น่าหลอกไฟฉีก ปั่นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวน่าจะได้เครื่องหนึ่ง
บาร์บีคิวอะดิ
ยัง ไม่ได้แปลงร่างแปลงร่างยังไม่ได้
มาทางกูซะด้วย
ใช่ใช่ อีกคนหนึ่งปั่น อีกคนหนึ่งน่าเตรียมฉีกมาช่วย มีทานาหัวหมูแล้วนะ2 perk 3 perk ก็คือ perk โทเทม
โอ้ยเฮียแล้ว บัตรลัดมึงนี่มันจะ
โอ้ชิป
เอาไปแล้ว ไม่เสียเวลาไล่กูเหรอ ไม่ไปไม่ไปไม่ไป แม่เทพใช้ไม้ไปแล้ว
โอเคเห็นแล้ว ตรงไหนจะให้เข้าตู้บอกตามก้นไปอยู่
เข้ารอมาเลยเข้ารอไปเลย
โอเคโอเค
ในโรงเชือดอะตู้ไหนบอกกูมา
ตู้เดียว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 
นี่เหรอหน้านี่เลยปะ
ตู้เดียวเออใช่ใช่ใช่
นี่เหรอ สวย thank you
ต่อวะมันตามต่อวะ
เอากูคนเดียวเหรอมั้งดูทรงแล้ว กูได้บ้านฟ้าแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวรอชาร์จ แต่25แล้ว20 วิ อีก10 วิ
หลงละ
โอเคไม่น่าจะได้ต่อ
สวย ก็บอกแล้วถ้าร่างธรรมดาไม่แปลงร่างอ่ะสู้กูไม่ได้ไม่มีกั้นหน้าต่างด้วย
คนสุดท้ายเป็นโนวันเปล่าวะ
เฮ้ยยืนเฉย
ดึมดึม
ยืนเฉยอยู่
เสียงเพลงมา
นั่นน่ะเห็นปะเห็นผมสีขาวปะยืนเฉยอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่อิซิเลียนเหรอ
ไม่รู้ ช้าเสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช้ไม้ไปเท่าไหร่วะ2 แผ่นปะแม้เทพนู้นแล้วก็บ้านฟ้าที่กูใช้3 แผ่น แผ่นแรกที่กูเจอด้วย
มาแล้ววะ
ตัวใครตัวมันนะบอล
โอเค
ข้างล่างนี้กูก็ไม่สู้อ่ะไอ้เหี้ยแม่งเก่ง
ไปแล้ว
หนูอะไรวะน่ะทุบพลาด คือโอนี้ยังไงสไตล์มันเล่นยัดไม้อยู่แล้วครับมันต้องการเลือดเรา คือถ้าเราพับไม้ไปโอกาสเล่นสตันมัน สูงมาก อุ้ย โดนว่ะ มีเสียง50
ผมก็50อ้าวเครื่องเดียวกันนี่หว่า
เรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกัน ไม่น่าจะมาไม่ทันหรอก แจ็คพังโรเทมไป2 อันน่ะ
ผมไม่ได้พังเลย
เยี่ยมบอย อยู่กับเพื่อนในโรงงานรอเพื่อนดิ ช่วยเพื่อนดิ ไว้ติด บานนี้ต้องรีบเปิดเลยเพราะว่าไม้ผมเล่นไปแล้ว สวยแล้วกู อยู่ตรงประตูกูฮัลโหล
โอเค เอาไปเปิดต่อ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ตรงนี้แมทเทพ
ไปแล้วพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้ว
ชิบหาย วิ่งไปประตูนึง กลับไปประตู
สวยแล้ว เวลาเอ้ยอันนี้หมดพลังหมด
ผมเปิดนะตรงนี้
กูเข้าโรงงานกูเข้าโรงงานปอน
ได้
ตามปะวะ
เพื่อนเปิดแล้ว
ไม่ killer เปิดให้
เอาชีพหายแล้ว
มันเปิดประตูให้ออกไปซะ
โนวัน
อ๋อออกเลยออกเลยออกเลย
มันให้ออกแล้วมันให้ออกแล้วมันทำท่าตีไม่โดนเมื่อกี้รู้เลยมันให้ออกแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เถื่อนเกินเถื่อนเกินไม่ไหวไม่ไหว ไป คนที่รักมันก็บ้ากามเหมือนมันนะ แล้วเปิดมาสวยมากสำหรับสนามนี้ไปดิ killer อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอปอนเหรอ
ใช่ครับ
ต้องเล่าหมูปั่นไปแล้ว
นี่ผมกำลังปั่นอยู่เพื่อนมันลากมาผมเลยวิ่งออกมา
อ๋อ ตอนนี้เสียงผมเหลือ50แล้วนะเนี่ย ผมว่าเบาลงกว่าเดิม เบาลงกว่าตรงที่ปั่นตรงนู้นอ่ะ เฮ้ยจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะตู้เนี้ย สวยเพื่อนปั่นบนบ้าน โดนแน่ผมบอกเลย
โอ้โหโคตรแรง
เฮ้ยเครื่องไหลว่ะไปบ้านฟ้าปอนไปปั่นบ้านฟ้าปอนไปปั่นบ้านฟ้า
ได้
เสร็จอีกหนึ่งตู้ มันเจอผมมันเจอผมมันเจอผม ทุเรศ ทุเรศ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  หล่อนมันทุเรศ โอ้โหแล้วปาดเปรียวมันทำงานครับปาดเปรียวเคี้ยวโปเต้ มายาวๆ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เฮ้ยเอาผมไม่ลงครับ เอาผมไม่ลงอ่ะผมบอกเลย เอาผมไม่ลงอ่ะครับน้องๆ เอาผมไม่ลงอ่ะครับ
เชื่อผมมีโนวัน
จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่จุก อะไรอะไรอะไร อะไรของคุณน่ะโอ้โหเป็นไง คิงคิงคิง นี่ไงเจอไปดิ โว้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  กูไปบ้านฟ้ากูไปบ้านฟ้ากูไปบ้านฟ้า
โอเคครับฉีกละฉีกละ
หลบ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  อุ้ยมันเก็บอ้วกแดงอุ้ย หลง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 ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
ของบ้านใหญ่
หลงไปแล้วเปิดประตูยัง
เพื่อนเขาก้าวเข้าบ้านใหญ่
สวยแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอล้างอ้วกก่อน ร่างกายเราต้องแข็งแรง จุกคิงครับใครขอมาจัดให้
เขา
ใครขอมาแจ็คจัดให้บ้านใหญ่ใช่
ใช่ครับ
บล็อกเปิดประตูละอยู่ไหนเดี๋ยวกูบล็อกให้ อยู่ไหนอยู่ไหน
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วหน้าประตูหน้าประตู
มาดิมาดิมาดิ ไอปอน no โอ้เพื่อนโอ้โหเอาไปฉายไหมผมดี โอ้ทำงี้กันได้ไงอ่ะทำไงอย่างนี้ได้ไงอ่ะครับ ปอนเดี๋ยวช่วยปุ๊บแล้วล้มไม้ตรงนั้นเลยนะเห็นปะเห็นไม้ปะแผ่นหนึ่งอ่ะ
ได้ครับได้ได้ได้
นั่นแหละขังมันไว้แล้วเดี๋ยวกูบล็อกให้ทีหนึ่งแล้วมึงวิ่งออกไปเลย วอกแดงวอกแดงวอกแดงปอนไป what
เพื่อนน่าจะมีเขาคน
กูก็เจ็บ เธอก็เหงาฉันมันก็เหงา อย่าเพื่อนเพื่อนมันอย่าไอปอนคันมาไอปอนคันมา อุ้ยด่าหยาบคาย ดูมันจะไล่มันจะไล่มันจะไล่ ก่อน เฮ้ยมันแบกกูมันแบกกูมันแบกกู ไอคนใช้ไฟฉายแม่งไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ นั่นนอน
ผมว่าฝึกอีกตัวนี้น่าจะมีโบโล
แจ็คไม่ได้ใส่มาขอโทษว่ะไม่งั้นรอดไปแล้ว
เป็นศรัทธาในโบโล
มีบอลโล่มีบอลโล่
ใช่ไหม
เออ มึงรีครบเต็มยังอ่ะ
จำได้ไหมครับ
โอ้โหไอ้เปรตนรก โทษว่ะ ดูท่าออกดิ เห็นปะเห็นท่าตอนออกปะ ยังเด๋อ อย่างนี้เลยเว้ย